ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะค่ะอยู่ วัดพระอาจารย์ดังกลางป่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะพระอาจารย์ดังกลางป่าเนาะ ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะคะ บริเวณรอบๆวัดของพระอาจารย์ที่ FC แฟนช่องหลายๆท่านเนาะค่ะ แอบถ่ายบรรยากาศรอบๆปั่นสู่เบิงเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้นี่บอน โป่งเอือดค่ะพี่น้องค่ะโป่งเอือดเนาะค่ะนี่เนาะค่ะตรงจุดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นโป่งเป็นเอือดค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแม่น้ำสามสายหรือว่าแม่น้ำสามหมอง ตรงกลางๆก็สิมีสีบ่คือหมู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ห้องโป่งเอือดนะคะพี่น้องเด้อเนี่ย นี่นะคะเหมือนกับ คล้ายๆคำชะโนดบ่ค่ะพี่น้องค่ะคล้ายๆกันเลยเด้ค่ะ เนาะบรรยากาศนะคะแอดก็มาเก็บบรรยากาศ ปั่นสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้ชมเนาะ สำหรับ FC ที่อยากเบิ่งอยากเห็นเนาะค่ะ ก็ขอบคุณเนาะค่ะทุกกำลังแรงใจหรือว่าทุกน้ำใจเนาะค่ะที่ แอดสู้ๆเด้ออย่าไปสนใจคอมเมนต์ที่บ่ดีเพิ่นว่าเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะสำหรับผู้ที่ให้กำลังใจค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะก็ก่อนอื่นยิ่งสำคัญก็คือ FC ที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ พอได้คลิปละบาท2 บาทคลิปละ50 สลึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะพอได้ มีค่าน้ำมันมาทำคลิปทำข่าวฝากตอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะโป่งเอือดของพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะทางวัดพระอาจารย์เพิ่น ถ้าเฮาเบิ่งอีหลีมันก็สิ โอ้ถ้าเบิ่งอีหลีก็บรรยากาศก็ค่อนข้างสิ วิวากวังเวงนะคะพี่น้องเนาะสิเป็นแบบ เว้าแล้วขนลุกนะคะพี่น้องค่ะเว้าแล้วขนหัวลุก ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่น้องเด้อดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนาะ นะ เราข้ามไปอีกฟากหนึ่งก็สิเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง นะคะบรรยากาศอีกของปู่ย่าตายายนะคะพี่น้องเนาะของปู่ย่านะคะ เดี๋ยวแอดสิพาไปข้ามฟากไปอีกฟากหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะมันจะเป็นสามแม่น้ำสามสายพระอาจารย์ว่า เนาะมันสิเป็น ใส่ชุดขาวอยู่อีกมุมหนึ่งเนาะ สิเป็นสามเมืองว่าง่ายๆเนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปตามเบิ่งตามชมนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่ก็สิเป็นทางเข้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางเข้าวัดของพระอาจารย์เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมานะคะเห็นมาสิมาโหลดเด้อค่ะพี่น้องเด้อน้อยๆออดหลอดออดหลอดมานี่แหละ พอแต่หลมรถมานี่พี่น้องค่ะนี่ทางเข้าวัดพระอาจารย์เด้อนี่ค่ะก็สิเป็น บริเวณรอบๆวัดของพระอาจารย์เนาะค่ะก็สิเป็น ล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ใหญ่ ถ้าเป็นต้นมีต้นอันนี้หลายๆเนี่ยพี่น้องคือกันกับ ปู่อือลือเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะปู่อือรือราชานาคราชเนาะ คือกันถ้ามีต้นอันนี้ด่างๆหลายๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ สิคล้ายๆกับ มันปู่อือลือเฮาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะอันนี้ก็สิรอบๆกุฏิพระอาจารย์ก็สิเป็นบรรยากาศจังซี่เลยค่ะ นะคะถือใจ FC เนาะ ผู้ที่เพิ่นอยากเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าตรงนี้เขาสิบ่กล้าย่างไปเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นขึ้นอันนี้ย่านมื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นขึ้นแบบเหมือน บ่แม่นตะไคร่น้ำพี่น้องค่ะสิขึ้นออกมาเป็นคือจัง พรมเลยเด้นี่พี่น้องแต่ว่าอันนี้มันขึ้นธรรมชาติเนาะเขียวชอุ่มนี่ บ่แม่นปูพรมเด้อนี่พี่น้องมันเป็นคล้ายๆกับ สิเป็นตะไคร่น้ำเกาะโตขึ้นแล้วก็สิมาเป็นแบบปงออกมาเป็นเขียวๆเนาะพี่น้องเนาะ สาธุลูกหลานขออนุญาตตัดคำเด้อ เนาะค่ะพี่น้องเนาะบรรยากาศตรงนี้ก็คือ รอบๆกุฏิของพระอาจารย์ค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย ก็สิเงียบสงัดได้ยินแต่เสียงนกฮ้องค่ะพี่น้องค่ะเสียงนกเสียง ธรรมชาตินะคะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะผู้ถือเอาให้ถือใจ FC แฟนช่องผู้อยากเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะหรือสิเดินทางมาเองเนาะค่ะถ้าบ่รู้พิกัดก็ ขอมาได้นะคะทักแชททักไลน์เบอร์โทรทุกเบอร์นะคะเป็นของแอดมิน Porn Pharoi แล้วก็เป็น ID ไลน์พร้อมค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะอากาศก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะเสียงน้ำไหลอันนี้ก็สิเป็นอีกหนึ่งเมืองเนาะค่ะพี่น้องเนาะหนึ่งเมืองหรือว่าหนึ่งสายน้ำเนาะค่ะถ้าข้ามไปทางนี้ก็สิเป็นอีก เมืองหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สิเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะถ้า FC แฟนช่องเนาะค่ะอยาก มาเยี่ยมมายามหรือว่าอยากมา โอ้น้ำก็เป็นนั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่เป็นเปลี่ยนเป็นสีน้ำใหม่เนาะ อย่านั่นเด้อแม่เอ้ย นะคะพี่น้องเนาะโอ้ ค่ะน้ำนี่สามารถเอา พรมหัวนะคะพี่น้องหรือว่าเป็นสิริมงคลนะคะ ให้เบิดเคราะห์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยค่ะพี่น้องค่ะสายน้ำแห่งนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ถือว่า ได้มีความชุ่มชื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เก็บภาพบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เป็นอีกสายน้ำที่สามนะคะพี่น้องเด้อในสายน้ำที่สาม เนาะสำหรับบรรยากาศที่ วัดพระอาจารย์เฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้ตรงทางนั้นมันมีทางยางเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิพายางเข้าไปเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เปิดเป็น อากาศก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะ ให้ FC แฟนช่องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับองค์ นาคเกี้ยวปู่ย่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่สำหรับผู้ที่ บ่ประสบความสำเร็จด้านความรักมาขอพรได้ทางด้านพูนเนาะค่ะพี่น้องค่ะนาคเกี้ยวองค์ใหญ่เนาะค่ะก็สิเป็นทางด้านโชคลาภทางเลขทาง เลขทางเบอร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิสมหวังผู้ใดมากก็คือได้สมดังสมปรารถนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับหน้าที่การงานการเงินเนาะค่ะธุรกิจต่างๆเนาะค่ะนี่เลยเนาะค่ะองค์ปู่เนาะค่ะ เก้าเศียรนะคะกำลังใส่เกล็ดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อในขนาดแต่เพิ่น ก่อนที่มาที่ไปเนาะค่ะที่สิขึ้นองค์ปู่นี่ มีงูใหญ่ค่ะงูจงอางใหญ่เนาะค่ะมาเกี่ยวเนาะค่ะที่มาที่ไปผู้ใดได้เบิ่งคลิปของพระอาจารย์ก็สิรู้ต้นสายปลายเหตุว่าเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะ นะคะ ก็เลยได้เอาเพิ่นขึ้นมานี่เนาะค่ะเป็นสถานที่ที่ว่าเพิ่นขึ้นมาแบบเหมาะเจาะเลยค่ะพี่น้องค่ะตรงนี้เนาะค่ะขึ้นเบิ่งตรงนั้นก็เป็นองค์ ให้โชคให้ลาภทางรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะองค์สององค์เกี่ยวกันอยู่นั่นเนาะค่ะพี่น้องเป็น ปู่ย่าแห่งความโชคลาภนะคะพี่น้องเนาะแห่งความโชคดีเนาะค่ะมีเงินล้านว่าเท่าไปค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะต่อมาก็หน้าที่การงานการเงินก็มีพญางูใหญ่มาเกี่ยวกันอยู่นี่เนาะพระอาจารย์ก็เลย เหมือนนิมิตหรือว่า สัมผัสได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะพระอาจารย์เพิ่นสัมผัสก็คือต้องขึ้นองค์ปู่เก้าเศียรตรงนี้เนาะค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานนี้คนมาขอพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ เนาะ บางเทื่อผู้ใดข้ามผู้ใดเลื่อนผ่านถ้าบ่เบิ่งจริงนั่นก็เป็น131เนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่เลื่อนผ่านบ่หยังก็สิได้โชคได้หมานเนาะค่ะพี่น้องค่ะบางเทื่อเฮาก็ เว้าบ่ได้เนาะบางคนก็อยากเอาแต่ตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่มาบนมาบานอยู่นี่ก็คือ ขอพรอยู่นี่ก็คือไข่อย่างหน่อยๆก็คือไข่เก้าหน่วยเนาะค่ะ ไข่เก้าฟอง ไข่เก้าลูกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เพื่อที่สิขอพรกับองค์ปู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ไข่เก้าลูกเนาะ อย่างน้อยๆก็มีไข่เก้าฟองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไข่เก้าลูกนั่นแหละค่ะ มาบนมาบานปู่เฮาก็บ่ได้มีอิหยังมากมายเนาะค่ะ ที่สำเร็จแล้วเฮาอยากมาถวายมาถวายหยังก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ความศรัทธาของเฮาแต่ละบุคคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะบรรยากาศตอนเช้าๆ อันนี้พาสิย่างไปอีกฝั่งเนี่ย เหมาะกับผู้ที่สิมาปฏิบัติธรรมวิปัสสนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กรรมฐานเนาะค่ะ บรรยากาศดีเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ อีกเมืองหนึ่งก็สิเป็นสายน้ำ น้ำนี่บ่แห้งนะคะ เบิดปีนะคะพี่น้อง น้ำตกอาจสิไหลค่อยแหน่จักหน่อย พระอาจารย์ว่าบ่แห้งบ่เหือดนะคะพี่น้องค่ะ ไม่แห้งไม่เหือด ก็คือมีเบิดปี แต่ว่าน้ำสิไหลค่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เดินทางมาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากราบมาไหว้พระอาจารย์เพิ่นได้เนาะค่ะ เพิ่นอาจารย์ดังกลางป่าเนี่ยก็คือเพิ่นอยู่องค์เดียวค่ะพี่น้องค่ะ อยู่องค์เดียวนะคะ บรรยากาศเนาะ เออ มันตัวใดแน่นอมาห้อง นี่กุฏินะคะ ที่ว่าเวลาพระมานี่ก็ถิ่มตั้งแต่บาตรกับจีวรไว้นั่นล่ะค่ะ โตตนบ่เห็นค่ะพี่น้องค่ะ หลายองค์พู้น กุฏิหนึ่งอยู่ทางในพู้นค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศก็สีอันนี้ในจักหน่อยเนาะ ให้ว่ามายามใด ให้ว่าเหลือตั้งแต่จีวรกับผ้ากับบาตรไว้เนาะค่ะ อิหยังก็สังฆะ โอ้ ฮ้องบ่ถืกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิฮ้องบ่ถืก เดี๋ยวเอฟซีสิด่ามามาอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาให้ว่าสรุปแล้วเหลือแต่บาตรกับจีวรมาเท่าไปเนาะค่ะ เพิ่นสิศักดิ์สิทธิ์ส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าที่เหลือแต่บาตรกับจีวรเป็นหยังติพี่น้องค่ะ เพราะว่าเกิดความโลภเนาะค่ะ อยากได้ของโบราณ อยากได้ของที่มีค่าอยู่ในบริเวณแห่งนี้แหละ เหมือนกับว่าทรัพย์ในดินนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยเหลือแต่บาตรกับจีวรเนาะค่ะ ที่มาของเหลือแต่จีวรกับบาตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิโหคักเติบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จนพระเพ่นพุ้นล่ะ โอ้ เพิ่นคือตาฮักแท้ตัวนี้เนาะพี่น้อง อ้าวค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับที่แอดมินได้มาขอนั่นก็ 440 แล้วก็เอฟซีจากร้อยเอ็ดมาก็ 441 นะคะพี่น้องเด้อ ให้ว่าสงสัย 4 มาแฮงค่ะพี่น้องค่ะ มักตัวใดก็จับคู่กันไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่องสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญค่ะพี่น้องค่ะ ให้พบพ้อแต่แนวดีๆเนาะค่ะ อย่าได้พบได้พ้อคนพาลสันดานหยาบ ขอให้ได้พบได้พ้อแต่นักปราชญ์ชาติบัณฑิตนะคะ ให้มีแต่ความฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมค่ะ ร่ำรวยเงินทองพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ